จักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังหติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาริโตชิตวา ตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทภุชคังวิภูทังมหิทิงโกเตนะเทระภุชเคนะธรรมา อิตัวปะเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคารานิทุคาหาทิทิพุจเคนะ หัตถังพระมังวิตัวติทุติเมติปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา จยมังคารานิเอตาปิปุตจยมังคารา ทคาทายโยวาจโนทินาทิเตสารเตมตังเทหิตวานานิกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตตัวตัมโพธิมุต เอเตนะสัจวาเทนะโหตุเตชยมังคารังชยันตัวโพธิยาโมเลสัจยานังนันทิวัต เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปาราชิตปังลังเกสีเสปะทวิโป
ปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริ ญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ หนุ่มๆนี้ช่วยกันประเคนอาหารครับ หลายคนเนาะหนุ่มๆ
ยาวะเทวาอิมัสสกายะสทุติยายาปนายวิหิสุปรติยังอามจริยังสุขายาอิมิปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะพาตุวิหารโรจาติ
ผมเทศเลย อ่า เทศจุดเทียนธูปเนาะบูชากันเทศกันก่อนอยู่ ครับเดี๋ยวให้ประธานจุดเทียนธูปนะครับเดี๋ยวบูชากันเทศเนาะจะมีเป็นอานิสงส์ เพื่อสมทบ ปัจจัย ถวายโรงพยาบาลสงฆ์ครับ
แหมเนาะน่าจะสารเขียนสารเสวียนใจเนาะ มันน่าจะสารเสวียนใจเนาะมีเท่าไหร่ใจหมด
นังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินา นิกาตวานรบันตเท ปาหาทิเน
เรามาตั้งนะโมถวายข้าวพระพุทธและพระสงฆ์พร้อมกัน
ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ตลอดจนทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศล ไปให้บุพการีชนที่ล่วงลับไปแล้วและทำการสักการะบูชาปูชนียบุคคลที่เคารพนับถือ มีบิดามารดาและครูอาจารย์เป็นต้นด้วยอานิสงส์บูชาและปฏิบัติบูชา อามิสบูชาคือ
บูชา บูชาคุณมารดาปริตาสุขเตเทเสติปฏิปฏิบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บูชาพระยา อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธ
ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา เววา จันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเทภวันวันตรา และเพื่อเป็นการตอบแทนท่านผู้มีอุปการะคุณแก่เราด้วยประการหนึ่ง ตลอดจนเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ บุพการีบุคคลประการหนึ่ง ในเรื่องประเพณีวันสงกรานต์นี้มีนิทานโบราณคดีเป็น เครื่องสาธกว่าในอดีตกาลมีเศรษฐีคนหนึ่งมีภรรยา แต่ไม่สามารถมีบุตรได้ปรารถนาที่จะมีบุตรจึงได้ทำการบูชาบวงสรวงต่อรุกขเทวดา ต่อมาไม่นานความปรารถนาของนานาประการ ต้องมีความสงบ ใจเยือกเย็นมีสติและไม่ประมาทพยายามทำในหน้าที่การงานให้ดีที่สุด
ยิ้มได้นะยิ้มได้ยิ้มได้
เข้าป่า เห็นไฟไหมล่ะเนี่ย
สองใบกลับมาสี่ใบ ยอดเลยไหม
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยนะเนี่ยนะ
เยอะเลยมันยอดเลย
ได้เลยมาเอายอดเลย
เฮ้ยมีอีกข้างบนข้างบน
ข้างบนทั้งแบงค์พัน ข้างบนทั้งแบงค์พัน
ข้างบนมา
ข้างบนแบงค์พัน
เอาสีนี้แทนได้ไหมทางบน แต่อันนี้ใส่ต้มแซ่บ
เอาต้มแซ่บเลยไหม
ข้าวข้าวง่ายดิ เอาอะไรจะแทบ
อ้าวสองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้าวข้าว
กินข้าวยัง
ครับเจ็ดสอง
อันนี้เอาถ้วยไว้ตรงนี้เหรอ
ถ้วยถ้วยต้มนะ
จ้ะจะไว้ตรงนู้นหรือไว้ตรงนี้ดี
มาไว้ตรงนี้ดีกว่าเอาเอาโต๊ะเดี๋ยว
มาจากไหนครับพี่
มา
อันนี้แข่งกับแจ็คแป๊บโฮเทปแป๊บเดียว
จาก หนูอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋ออยู่ที่วัดเนาะ เดี๋ยววัดเราจะได้ดังไงลง ยูทูบ
โอ้ คู่แข่งแล้ว
พอแล้วค่ะ เอาแต่จะซดน้ำมัน
แทบแทบไปหาหม้อน้อยมาเป็นการตักต้มแซ่บไว้ให้พระ